รีวิววิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิชาวิศวกรรมเคมี หรือ Chemical Engineering เรียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง เรียนจบมาสามารถทำงานอะไรได้บ้าง สวัสดีครับ สำหรับในคลิปนี้ ผมจะมาเล่ารายละเอียดของวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิชาวิศวกรรมเคมี หรือ Chemical Engineering ถึงรายละเอียดของเนื้อหาการเรียน ว่ามีการเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง เรียนจบมาแล้ว สามารถทำงานอะไรได้บ้าง สามารถนำไปต่อยอดอะไรได้บ้างในอนาคต และความต้องการของตลาดแรงงานอุตสาหกรรม ในสาขาวิชานี้ด้วยเช่นกันครับผม ภาควิชาวิศวกรรมเคมีทำการเปิดการเรียนการสอนครั้งแรก ที่ภาควิชาเคมีเทคนิคคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยศาสตราจารย์ดรแถบนิลนิธิ ในปีพศ สองพันห้าร้อยสอง โดยใช้ชื่อหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตบทบ สาขาเคมีวิศวกรรม ต่อมาปีพศ สองพันห้าร้อยสิบหก มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้ทำการก่อตั้งภาควิชาวิศวกรรมเคมี ขึ้นเป็นแห่งที่สองของประเทศไทย โดยใช้ชื่อหลักสูตรเป็นวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต วสบ เป็นแห่งแรก ในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ได้ก่อตั้งภาควิชาวิศวกรรมเคมี ขึ้นเป็นแห่งที่สามของประเทศไทย และเป็นแห่งแรกที่ใช้หลักสูตรของประเทศญี่ปุ่น ต่อมาในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบแปด จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ก็ได้จัดการเรียนการสอนสาขาวิศวกรรมเคมี เป็นแห่งที่สี่ของประเทศไทย สาขาวิชาวิศวกรรมเคมี หรือ Chemical Engineering เป็นสาขาวิชาที่ทำการประยุกต์ใช้ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ กลศาสตร์ การถ่ายเทความร้อนเคมี และเศรษฐศาสตร์ เพื่อทำการออกแบบและควบคุมกระบวนการผลิตการทำงานของกระบวนการทางเคมี รวมถึงเครื่องมือเครื่องจักรอุปกรณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับทางเคมีภัณฑ์ เป็นต้น เพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ภายใต้ต้นทุนที่เหมาะสม และมีความปลอดภัย วิศวกรรมเคมี เป็นสาขาของวิศวกรรมที่มุ่งเน้นในการประยุกต์ใช้หลักการทางเคมี และหลักการทางวิศวกรรมศาสตร์ เพื่อทำการแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวกับกระบวนการทางด้านเคมี และกระบวนการผลิต เพื่อทำการปรับปรุงพัฒนาและออกแบบกระบวนการผลิตควบคุม